ผมจะมาเล่น People Playground แบบ Android นั่นเองไงทุกคน อ่ามันเราจะมาลองเล่น map อะไรดี พี่เอาเป็น map ลาวาแล้วกันนะ map ลาวา รอโหลด โหลดเสร็จแล้ว โอ้ มาจากคลาสสิกเลยนะทุกคนจากกับ People Playground ของจริงเลย แต่อันนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยทำการขยับกล้องแล้วก็จับตัวละครเนี่ย มันจะไม่ไปนะ แต่ถ้าเราหยุดเนี่ย มันก็จะไปเนี่ยนะนะนะอย่างเช่นไอเอเลี่ยนตัวเหี้ยตัวเนี้ย โอ้โห น่ากลัวมากเลยทุกคนดูเนื้อมันดิ แต่เขาอาจจะปรับไม่สมจริงเหมือนกับเกม People Playground เอเลี่ยนเนี่ยถูกหมด ถูกกันแต่ แต่คนนี้ไม่ถูกนะ เพราะว่ามันเป็นเลือดสีเขียว มันเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าวะ อ่ะ ปืนก็เหมือนกันนะ โอเคมาลองดูกัน อุ้ย ปืนพลาสมาโอ้โห นี่อู้โอ้โห โคตรเถื่อนแป๊บนึงเคลียร์ก่อน ไหน เฮ้ย มันมีของใหม่มาว่ะ นี่มัน นี่มันเป็นป้อมปืน นี่มัน นี่มันปืนเชี่ยอะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรวะ สีแดง สีแดง อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อะไรวะอุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ้ย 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 อะไรวะ ปืนยิง อุ้ย ป้อมปืน อีกแล้ว อุ้ย คน คน เนี่ยทุกคน นี่ดู คนมันไอเนี่ยมันสีอะไรวะ พี่ก็ไม่รู้ มันเป็นสีเขียว แล้วทุกคนอยากเห็นในรถคันนี้ไหมว่ามันมีอะไร อ่าเดี๋ยวพี่ดู อย่างแรก ตรงนี้ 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 เอาเอาเฮ้ย นี่ไงทุกคนมี secret ลับอยู่ นี่เหมือนกัน นี่เป็นทุกคน secret ที่ซ่อนอยู่ในรถยนต์ อ่ะ ทุกคนโอเคโอเคทุกคนมาลองยิงกันนะว่ามันจะมันขนาดไหนอุ้ย เปิดเลย โอ้โห ดูล้อรถทุกคน ดูล้อรถ นี่ผมชนแม่งเลย ไหนพี่ขอลองดูสิ ว้าว นี่มัน นี่มันคืออะไรวะเนี่ย ถ้าเกิดลองดู รถคันนี้นะเอ้ยเฮ้ยพี่ขอลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับรถคันนี้ ขับไปแล้วนะครับคนนี้ ขับไปแล้วขับไปแล้ว นี่นะครับรถรถ รถขับไปแล้วโอ้โหลงลาวา ลงลาวาไปแล้วเว้ยทุกคน เฮ้ยแล้วรถหายไปไหนวะโอ้โหบอกเลยรถในนี้โคตรขับโคตรไวกว่าเมรอน เฮ้ยขับไวกว่า People Playground ในคอมอีกทุกคนโอ้โหนี่ไงเดี๋ยวแฟด โอ้โห ดูดิทุกคนนะอันนั้นมันคืออะไรเนี่ย โอ้ลืมไปนี่ พังแล้วทุกคน ไหนลองรถคันใหม่สิ อุ้ย ตกใจหมด อุ้ย อุ้ย ตาย ตายกันหมด ต้นจักรยานดิ โอ้โห เฮ้ยทุกคนมันกลายเป็นสีเหลืองว่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นมันสีเหลืองเลยทุกคน เฮ้ยมันสีรุ้ง เฮ้ยมันสีรุ้งว่ะ ไหนพี่ขอลองดูซิ ถ้าเกิดเอเลี่ยนมันอยู่ในนี้โอ้โหตัวมันร้อนแล้วโอ้โหตัวมันร้อนแล้วทุกคนเฮ้ยมันทรมานมากเลยทุกคนไอเอเลี่ยนเนี่ย อุ้ยอุ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ ตายแล้วมั้ง ไหนลองใหม่ เดี๋ยวคราวนี้พี่ว่าพี่จะเอา เป็นอะไรดีวะ รู้แล้ว เอาไประเบิดบ้างดีกว่า อุ้ย เออเออเออ โอ้โห ระเบิด โอ้โห ใช้ไม่ได้เลย ไม่มีผลกระทบอะไร ไม่มีผลกระทบอะไร มันเอาอย่างไรวะเนี่ยไอ้พวกของพวกนี้ มันได้กระแดไอ้พวกของพวกนี้ เนี่ยพี่อยากได้อ่ะ มันไม่ได้ทุกคนมันไม่ได้ เดี๋ยวลองใหม่ดู รถ โอ้โอ้โห นี่นะคน สมมติทุกคนสมมติว่านี่คือคนนะ ช่วยกูด้วยแล้วพี่พูดอะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยนะ จะไม่ทันจะอะไรเลยทุกคนระเบิดแล้วโอ้โห เกินไปแล้ว
แม่ไม่ไม่ ตั้งแต่ออกโรงพยาบาลสามวัน มันก็ลูก คือมันกดดัน ครั้งนี้ก็ทำไรนั่งร้องไห้
ไหนมาลอง เฮ้ย
บอกว่าต้อง
ทุกคน มันอยู่ได้เว้ย
เอามือหยิก
ไหนลองคนสิ เฮ้ยเฮ้ยร้อนเฮ้ยร้อนว่ะ
โดนลูก ต้องอุ้ม
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไอ้อ้า ตาย ตายเว้ยทุกคนมันตาย
แบบนั้นเขาบอก มันจะไว้
ตายเว้ย คนมันตาย ขอไฟ ขอไฟสักหน่อยนะหนุ่ม โอ้โห โคตรเถื่อน เออจะไปไหนวะ กลายเป็นไก่ทอดไปแล้วคน เนี่ยทุกคนดูนะ กลายเป็นไก่ทอดจริงนะเนี่ย เนี่ยมันกลายเป็นไก่ทอดไปเอเลี่ยนใช่ดิไอเอเลี่ยนมันกลายเป็นอะไรวะ มันกลายเป็นกุ้ง กุ้งอะไรวะ กุ้ง ล็อบสเตอร์ที่ที่โดนทอดเอาไว้อะ โหโห แต่เอเลี่ยนมันยังไม่เป็นไรเลยนะทุกคน ดูดิ อุ้ย โอ้โห
แล้วตีทุกวันไหมคะ
เนี่ยทุกคนมัน
บ้าง
พี่ทุกคนอยากรู้ไหมว่าเกมนี้มันมีความสั่น โอเคดิ มีสั่นสะเทือนทุกคน ดูซิว่าเอเอเลี่ยนมันจะทนปืนไหนได้บ้าง อันแรกเลยปืนอันแรก
หน่อยนะคะ
เอ้ยไม่ใช่ เอา โถทำไมมันมัน
เขาจะไม่อยู่กับคุณแล้วนะ อ๋อ หรอก็ลงไปปุ๊บร้องไห้เลยเหรอคะ
อุ้ย โหเลือดโคตรเต็มหืม ไหน ลองปืนนี้สิ ว่านี่ไงปืนปืนธนูเว้ยทุกคน เอ้ยอุ้ย ลูกธนูปักสิวะ มันไม่ปัก ลองใหม่ อุ้ยอุ้ยลูกธนูปักไปเลยทุกคน แกธนูปักเข้าไปเลย อุ้ยโอ้ธนู อุ้ย
อ๋อ
มันยังไม่ตายอีกอ่ะมันยังอ้าปากได้
ค่ะ
นี่ยิงหัว มันยังก็ยังไม่ตายว่ะ ทำไมอืม
คือเข้าใจในแง่ความรู้สึกนะว่าแบบ
ยิงหัวรัวๆยิงหัวรัวๆ
ลูกรักเมีย อืม
โอ้ ตกเลยเหรอ โคตรเถื่อนเลยเว้ยทุกคนโคตรเถื่อนเลยอันนี้บอกเลยโคตรเถื่อน
คุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องบอกว่าคนถามเลยว่าแล้วอย่างนี้
ไหนลองใหม่ คราวนี้เอเลี่ยนโอเคเอเลี่ยน
ใครจะเอาผิดที่ใคร
โอ้คราวนี้นะเป็นปืนเลเซอร์นะทุกคน
เรื่องนี้แหละ
ปืนเลเซอร์
ฝาท่อแตก
อุ้ย
ที่ดีกระเด็นทะลุใส่กระจกรถ
ทีเดียวตาย
ฟาดเข้าหน้าผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถอ่ะ
ไหนลองใหม่อ่ะ
เวอะเลยนะคะ
ต่อไปปืนเลเซอร์แบบนี้
ซ้ายเนี่ยถลอกแตกปาก
โอ้โห
เนี่ยค่ะเย็บเป็นสิบเข็มคิ้วก็แตก
ทีเดียวอ่ะ
แล้วจะเอาผิดกับใครอ่ะเอาผิดกับ
อันนี้บ้าง
พ่วงเหรอหรือเอาผิดกับ ฝาท่อระบายน้ำดี
อือหือ
เขาเอาผิดกับใครดีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยแล้วเจ็บสาหัสเนี่ย โชคร้ายจริงๆนี่คือคุณสุวินาเปลี่ยนศรีวัย
โอ้โหอะไรวะ มันไม่โดนอ่ะทุกคน
ปากฉีกคิ้วแตกนะคะคุณหมอ
มันไม่ตายหรอไม่ลง
กับสามีจะไปขายข้าวเหนียวหมูทอดแถวสะพานตากสินแต่ขออนุญาตใช้คำนี้
ขอลงเถอะขอ
เพราะร้ายจริงๆนี่
ขอลงเถอะ
ฝาท่อพุ่ง กระเด็นทะลุกระจกรถเก๋งนะคะ เรื่องต้นคือ
เถื่อนมากเลยเว้ยทุกคน
ชนบทแถวนนทบุรี
เถื่อนพอใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช้ถนนได้รับเคราะห์จากเหตุการณ์อุบัติเหตุ
โอเคมาลองปืนต่อไปโอ้โหคราวนี้
เรื่องจากกล้อง ขโมย
เป็นปืนพลาสมาอันดับหนึ่งเว้ยทุกคน
ต้น
มา ลองดูกันนะ
ต้นเรื่องเขาโพสต์ไว้แบบ
ดูนะมันจะสู้ได้เปล่า
ทีมข่าวเราก็เลย
อือ ตาย
ถึงประมาณตีสาม ของวันที่สี่สิงหาคมมาตรงถนนบางกรวยไทรน้อยนะคะ
อันต่อไป
มีรถพ่วงค่ะ ขับมาในช่องขวาสุดนี่เห็นไหมคะ นี่เขาขับมา
อ่ะ
แล้วมีรถ
ต่อไปเอ็ม โฟร์
มา คนเจ็บ
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ วัน โอ้โห
มี
อู้ โอ้โห
นั้นนะคะ
ตาย
ตรวจสอบเลยนะคะ
ตาย
คือมันแป๊บเดียวจริงๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่
อันต่อไป ปืนอันสุดท้าย ปืนอันสุดท้ายแล้วทุกคน
คู่กันมารถ
เอ เค
อยู่กลางคนเจ็บเนี่ยอยู่เลน
สี่สิบเจ็ดโอเค มาดูกัน
ที่สองขวา
โอ้
<laughs> มัน
โห โอเค เสียงรบกวนนะไปเก็บไปก่อนโอเค โอ้โหโคตรเถื่อน
มันมีเหตุการณ์ต่อจากนี้อีกค่ะ
โหทุกคนดูสภาพเอเลี่ยน
ขับไปแล้ว ดูนะคะดูรถคันนี้ดีนะคะ
มาปิดฉาก ปิดฉากกันด้วยอันนี้ดีกว่า
เขาตกหลุม
ตอนที่จะลาออกจากที่ไป อือหือ อือหือโหปืน เอ เค ติดเด็ก
จังหวะนี้ นี่เห็นไหม ล้อซ้ายแตกเลยค่ะ
โอเค แค่นี้ก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย